รับเช่าพระเครื่องของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นพระสมเด็จ หลังยันตีนะครับ ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีร่วมปลุกเสกนะครับ นี่ด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ จะเป็นยันตีแบบนี้ครับ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ด้านหน้าก็เป็นทรงเจดีย์นะครับ นี่จะมีขีดตรงบริเวณใต้ข้อศอกด้านซ้ายนะครับ ขอบขององค์พระนะฮะก็ค่อนข้างจะหนานะครับ นี่เทียบให้ดูทั้งสององค์นะครับ มาดูลักษณะพระด้านในนะครับ นี่องค์พระติดคมชัดนะครับ ผิวเรียบตึงนะครับ นี่ขีดที่ผมบอกเอาไว้ครับ เส้นคมๆแบบนี้เลยครับ ฐานทั้งสามชั้นครับ จะสูงลอยนูนนะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็เป็นหลังยันตีนะครับร่องนี่ครับจะลึกและคมนะครับ ผิวพระค่อนข้างจะเก่าได้อายุนะครับ ใครมีแบบนี้ผมต้องสิงห์บุรียินดีรับเช่านะครับ